กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผม Return of Shadow นะเกมใหม่นั่นเองนะก็จะเป็นเกมแบบแนววางแผนแล้วก็มีฉากต่อสู้แบบนี้นะฮะก่อนอื่นจะไปดูเกมนะฮะก็ฝากร้านเติมเกม O Top Up ด้วยนะเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะฮะสำหรับแพ็คนี้พวกคอสเวิลด์นะก็ยังอยู่นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะได้ สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะแพ็คตามนี้เลยนะฮะก็แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ตามนี้เลยนะครับผมเนาะและตอนนี้ที่เป็นกระแสนิยมของเราคือเดียโบนะฮะผมตอนนี้เดียโบนะฮะใครไม่ถนัดเพจนะฮะก็ไลน์แอดมาได้ที่ O Top Up นะฮะแพ็ค หกพัน บวก หนึ่งพันสองร้อย เพชร สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแพ็คกลาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแพ็คเล็กนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแพ็คเล็กสุดเลยสามสิบสองบาทนะฮะทางเกมเราก็จะเออทางร้านเราจะมีเกมเยอะแยะมากมายนะเกมใหญ่ๆใน Play Store ก็อ่า เอส ซี เค Fusion นะฮะ Sword of Legend M และถังซานนะแล้วอีกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็น Neo Go for Valorant Ragnarok Generation X อันนี้หมดเลยนะฮะเกมใหญ่ๆของเรารับเติมเกมนะ อาร์ วี Gen อ่า Genshin ก็มีนะผมก็มองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะก็ทักไปที่เพจเราจะมีแอดมินคอยบริการท่านอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเติมเกมอะไรแพ็คไหนเนาะก็ถามแอดมินได้นะฮะก็คิดถึงเกมคิดถึง O Top Up นะฮะมาดู gameplay ของเกมนี้กันนะครับผม ทำภาพสวยดีนะ เออว่า ตัวละครจะเป็นยังไงฮะนี่ครับผม เกมมันเหมือนเกมแนววางแผนนะแต่ว่ามีรูปแบบการต่อสู้แบบนี้ด้วยนะฮะ Battle นะฮะ แก๊งพวกมันก็จะมาเป็นฝูงนี่ฮะจะมี พลังเราคือแถบสีเขียวข้างบนนะฮะศัตรูจะเป็นแถบสีแดงนะฮะขวามือนะฮะ มันก็ยิงไปโป๊ะแปะโป๊ะแปะนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวกระรอกนะฮะ ผมชอบมากเลยมันมันเอาหมาเรื่องอะไรมาเนี่ย หน้าผากเป็นสีแดงๆด้วยผม หมีหรือหมานะฮะหรือเสือดำนะผมเนาะ เนี่ยน่ารักมากเลย อ่าแล้วก็หอนไปครับตอนนี้ ใส่เข้าไปไปเยี่ยงเนี่ยโจมตีหมู อย่าบอกนะมันเอาหมาตัวเล็กๆไปต่อสู้นะฮะผม นั่นน่ะ ชัวร์เลยนะฮะ อันนี้ก็ศัตรูนะฮะ ภาพทำสวยดีนะเฮ้ย อย่าบอกนะเราเรียกปีศาจมาช่วยนะฮะ มันฟันตายห่าหมดเลยอะ ไม่ใช่สิ มันโจมตีหมาเราหรือเปล่าวะ มันมาช่วยเราหรือวะเนี่ย นะเกมภาพสวยมากนะจ๊ะ อ่าแต่เนี้ยพอฉากต่อสู้เสร็จปุ๊บเราก็มาสร้างบ้านนะเนี่ยผม เออ อ่าเก็บ tomato นะใช่ไหม มะเขือเทศนะ อ่าแล้วว่า พรวนดินปลูกต้นไม้ ใช่ไหมไม่ใช่ครับเก็บดินนะผม อ่าบลูทนะฮะ อ่าทำฟาร์มมะเขือต่อนะฮะผมนี่เกมสร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะวางแผนชั้นยอดเลยนะฮะ ภาพสวยกราฟิกเวลาต่อสู้ก็เหมือนตะกี้เลยนะครับผมนะ นี่ฮะ มีตรงไหนรกๆมันก็ไปเก็บให้นะฮะ นี่ฮะเหยียบไปขุดดินเนาะ อืม อย่าบอกไม่มีเวลาเหรอวะ อ่าบูทเท่าไหร่ขุดเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีเวลาจะดีมากเลยครับนี่ก็สร้าง เฮ้ย เราเป็นพวกเด็กคอนเด็กคูล่าเหรอวะเนี่ย เออเอา หลุดขึ้นไปเนี่ยอ๋อ นี่ไงหมาเรานี่ว่า เออเฮ้ย สามารถลูดไปวางได้ว่าจะโจมตีตรงไหนนะ คูลดาวห้าสามวิ เด็กคูล่าแทงนี่อุ้ย ดาบเด็กคูล่าเนี่ยโจมตีวงกว้างมากนะผม เป็นไงเท่ไหม ผมว่าก็น่าเล่นดีนะเพลินๆเหมือนเกมคอมเลยนะ นี่เราก็สร้างไปเลยนะ ใช้มะเขือเทศ ไม่มีเวลา cooldown ด้วยครับเออสร้างเร็วด้วยนะฮะบางเกมมันชอบแบบว่า มันมีเวลาเออมีนี่หว่านี่ไงนี่ไงมีมีมีฮะ มีเหมือนกันหมดนะนี่ฮะ <laughs> ว่าจะบอกว่าไม่มีก็ดีไปนะฮะเสือกมีนะฮะผม ดี ไป อัปเกรดนะฮะ ปราสาท ให้สร้างอะไรมา ดูซิจะให้สร้างอะไรครับมีจานดาวเทียมด้วยเป็นกรรม อ๋อนี่เหรอ เฮ้ย เลเวลสอง อ๋อสร้างมะเขือเทศสี่โรง อ่าต่อสู้ครับหมาป่ามาเยือนครับจัดการไปนะฮะ เนี่ยเวลาเวลาสร้างบ้านด้วยมันก็จะมีการต่อสู้ไปด้วยนะฮะ เออมีแต่ Android นะฮะไฟล์ เอ พี เค นะฮะ นี่แล้วก็หมามายืนตรงนี้ฟึบ ปีศาจมาแล้ว โหเจอหมาผมแม่งตัวเท่าบ้านเลยนะผม ใหญ่กว่าปีศาจด้านหลังแม่ทัพอีกนะ นี่ ดาบช่วยโจมตีนะฮะ โอ้โหดูฝั่ง ฝั่งหมาป่าผมดูดิตายแล้วอะ เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับเรายังเหลือ ทีมเราอยู่นะ นี่ท่านเหลือท่านหลอดเดคูล่านะ ไอ้ยะ อย่างชี่นะ อ่าเก็บมะเขือเทศเสร็จก็สร้างต่อครับผม อ่ากดล็อกมะเขือเทศอีกแล้ว มีศัตรูอยู่ตรงนู้นนะฮะ อ่ะ จัดไป นี่ฮะบวกใครวะโอ้ ได้หมาป่ามาเป็นเพื่อนฮะ The Wolf นะฮะ สัตว์ในตำนานของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวลอง The Wolf เขย่าหน้าแม่งเลย แฟบแฟบโอ้ย โอ้โหเขย่าสองทีเองตายแล้วโคตรเบา แต่มันเหมือนเป็นแท้งนะอยู่แนวหน้านะแล้วก็มีลูกกระจอกถือดาบด้วย เนี่ยรอให้เกตมานาถึงสิบห้าแดกคูล่าถึงจะออกได้ แฟบแฟบ ใช้เกตมานาข้างล่างด้วยนะแต่ละ skill อ่ามีคนงานแล้วว่ะคนงาน คนงานบ้านท่านเขาแดกคูล่าเนี่ย ไป ต่อสู้ต่อเนี่ย อ่ามีการ up skill หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้ใคร ยังนะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวคืออะไรวะ เออ ไป ไม่รู้คืออะไรนะฮะ โจมตีไปก่อนอ๋อยกแก๊งไปตี ตายเรียบเลยเราอ๋อชนะเฉย เออให้เกมเหมือนเหมือนเหมือนเราเล่นเกมคอมอยู่นะฮะ เออมันก็หลากหลายดีนะ มีฮีโร่มีนี่มีเมลไหม แจกไหม ไม่แจกนะผม อ่าเดี๋ยวเราสร้างเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ไปยึดบ้านคนอื่นเขานี่หว่าเนี่ย ดูดิ <laughs> เออ ใครชอบแนวนี้นะผมบอกเลยลองเล่นดูนะ สนุกได้ได้ได้เรื่องอยู่นะ นี่ คืออะไรวะ อ๋อ เหมือนไปยึดบ้านเขานะ ไอเนี้ยผมไม่เข้าใจคืออะไรวะ เนี่ยมันบวกอีกตัวหนึ่งไม่ได้ไม่มีอ่ะ ก็ถูกแล้วเราใส่ไปก็ถูกแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันไปไม่ได้นะได้แค่นี้ กด skip ข้ามได้ด้วยโคตรง่ายนะฮะ เออเวลานั้นปุ๊บก็กด skip ข้ามได้ นี่ฮะเจอโอ้โห ปีศาจแม่งมัน ไอ้เหี้ยยึดจานดาวเทียมเหรอเนี่ย อ่ะอัปเกรดบ้างนะผม อัปเกรดนี้ด้วย ฟรีใช้เพชรไปเลย อ๋อ มันให้ใช้เฟสเพชรเหมือนกัน นี่ฟรี นี่ฮะ บูธ มาสร้างโรงมะเขือเทศตรงนี้เฮ้ยลงไม้เหรอ จัดไป จัดไป มัวได้ใจนะฮะ ดู ยึด ต้องไปยึดบ้านหลังนี้นะ ลองดูว่าเก่ง สู้ได้หรือเปล่านะ ถ้าแจกตัวมาเพิ่มสักตัวนึงเนี่ยสู้ได้นะ ซ่อมหลังคาบ้านนะก็เพลินๆนะซ่อมบ้านสร้างบ้านทำนู่นทำนี่แล้วก็ มีการตี ศัตรูด้วยประเด็นตัวนะ ก็ประมาณนี้นะ ไม่แน่อนาคตอาจจะต้องมีอะไรบูธเยอะแยะไปหมดนะ ก็ใครที่เล่นชอบแนวนี้ก็เล่นยาวๆได้นะ นี่ฮะมีฮีโร่ให้เปิดแล้วไม่ใช่นี่หว่าอัพ อ๋อมีฮีโร่อัพนะผม ได้แค่นี้สูงสุด สกง skill อืมเอาไปให้หมด พี่แดกคูล่าของเรา อ่าอัพได้แค่นี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสกง skill นะฮะ มีหลายตัวนะตัวทองตัวทองตัวเก่งตัวอะไรมีเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวลองสู้บ้านหลังนี้ดู นี่เป็นไง <laughs> มี auto ด้วยเป็นไง จัดไป เอาหมาไปหอนก่อนนะฮะ ก็โอเคอยู่นะสำหรับคนชอบแนวนี้เนี่ยผมว่าฉากต่อสู้มันก็ดูดีเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปใครชอบแนวนี้ก็จัดเล่นได้เลยนะฮะก็ช่วงนี้ไม่มีเกมแล้วก็เกมนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับเกมแนะนำเกมใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ